ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel Patiiz PTZ นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาลงดันวงกตนาริววงกตนาริวปะวะ เออ นั่นแหละวงกตใหม่นะคะ จะมาลงให้ดูว่าดันใหม่เนี่ยลงยังไงบอสมี mechanic อะไรบ้างนะคะ ก็มากับตี้คุณภาพนะคะ เห็นเห็นเห็นกันบ่อยแล้วมั้ง
ปล่อยแล้ว
นะอ่ะไล่ชื่อกันมาหน่อยมีใครบ้างคะ
ใครอ่ะ
ฝั่งนู้นอะ
มึงอะ
เออไง
มึงอะ <laughs>
สวัสดีค่ะเป็นภาชีค่ะ น้ำค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเละ
ผมเซเลนักส่งรถครับ
นักส่งรถนะ แล้วมันยืนซ้อนกันด้วยนะ
สวัสดีครับหน้าโอครับเกมครับ
อ่า แล้วก็ Patiiz นะ Patiiz PTZ เองจ้ากด F กด F
สวัสดีครับ Burning Lord ครับเจมส์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ไม่บอกครับยิง
<laughs> ไม่บอกครับพี่หนูได้ออก YouTube แล้วป่านนี้ก็เป็นตี้คุณภาพของแพทนะ ที่แพทลงประจำนะ ก็จะมี Assassin สอง Blade Dance สาม แล้วก็แพทเป็น Summoner นั่นเองนะจ๊ะไม่ทำไมต้องพิมพ์หยาบคายด้วยพาวทำไมต้องพิมพ์ดอกจันนะฮะ เป็นไรกูพิมพ์ได้
พิมพ์ดอกจันไงมันไม่ได้หยาบ
แล้วพิมพ์ใส่พิมพ์ใส่เกมด้วยนะใช่ปะ
อันนี้มันพิมพ์ดอกจัน
สุดยอด
รู้แล้วเพราะว่าแพทปิดคำหยาบไว้ไว้ปะลุยกันดีกว่านะ
ป่ะ
ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ อย่างแรก อยากเดินไปไหนก็เดินไป
ลองไปเดี๋ยวจะ
ห้องแรกนี่คืออะไรครับ
ห้องแรกนี่คือห้องระเบิดนะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องมาหยิบระเบิดตรงนี้ ก็จะมีบอสอยู่ตรงกลางตัวหนึ่งนะเราต้องตีบอสตัวนี้แหละ แต่ว่าการที่เราจะตีได้เนี่ยเราต้องปาระเบิดก่อน ซึ่งจะมีพวกนั่งสมาธิอยู่แถวนี้ให้เลือกสักหนึ่งเลข ถ้าใช่บอสก็จะกระโดด แต่ว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยบอสก็จะเลือดเพิ่มเรื่อยๆนะ อ่ะเบอร์เก้าก่อนเลย อืม
นี่อ่ะ
เรียบร้อย
เด้งมาสามแสนเจ็ดว่าล่ะ
สุดยอดไป คนต่อไป
ตรงข้ามกับก้าวมันเลขอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู
สวย ตรงข้ามกับเก้าเหรอ
เอ้ยพี่
เดี๋ยวเดินตรงไปเลย
เลขสามไง เลขสามไง
อ่าไม่เรื่องนี้
นี่ไง โดนไปดิ มันก็จะเลือดเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เลือดก็เจ็ดแสนห้าแล้วนะ
ปาตรงนี้ได้ปะ
จะดูว่าเต็มหลอดหรือเปล่า
เอาเลย <laughs> ตอนนั้นปาไม่ได้
ตอนนี้ปาไม่ได้ ไอ้บ้า เฮ้ย
อ้าวโห
โอ้สุดยอด
โอ้ สุดยอดนะ
เหมือนผักชีว่ะ
จะได้ไม่ต้องตีเยอะนะ ถ้าเกิดเราอ่ะปาได้ตัวแรกเลยอะไรเงี้ย เราก็จะตี โดยที่เลือดบอสอ่ะ เหลืออยู่แค่นั้นแหละ เหลือหนึ่ง ถ้าเราปาถูกนะคะ
นะครับ
ตรงนี้ก็ให้แอดพาเดินพาหมอกพา ปักดอกได้นะ แต่แอด
ไปตรงนู้นก่อน
ให้รับแอดครับ
ความเออแต่แอดแนะนำมาว่ามึงวิ่งเองเหอะ
ไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน
ไอสัตว์ไวกว่าเยอะ แอดว่าอย่างนั้นนะ
ผมไม่ไกลผมวิ่งไว
เออผมวิ่งไว
ผมวิ่งไว
ผมส่งรถครับ
ผมส่งรถ โอ้โดนไฟเผา
วะ
จิกมัน
ก็หลบหลบไฟเอานะคะ
โอ้ย
โดนไปนิดหน่อยไม่เจ็บหรอก แล้วก็มาตีนายทหารกองพันจินซีแถวนี้นะสองตัว แล้วประตูก็จะเปิดไปห้องต่อไป ห้องนี้บอสก็ไม่มีอะไรนะคะ บอสจะโยกหลบเหมือนที่เราเข้าวงกตห้องที่สองนะ
เหมือนหน้านิ้วเก่า
ใช่เหมือนนาริวเก่า
ไม่ทันได้โยก
ไม่ทันได้ไม่เออไม่ทันได้โยกนะ
ไวเกิน มาทางไหนเนี่ยอ๋อทางนู้น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ยไม่ได้เจอห้องระเบิดเลยอ่ะ
อดอด
มีคนน้ำมันหมด
ตึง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 
ห้องแมงมุมเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยไม่เอานะ
ใช่
จริงป่ะ
ใช่เหรอ
ชิบหายละ
นี่ไม่ใช่ มุมมาอยู่ข้างล่าง
กู กูไม่อยากตีเลยเพื่อน อะไรก็ได้ไม่ใช่แมงมุมก็พอนะ ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ เหมือนทางลัดเหมือนไม่เคยมาเลยวะเหมือนเคย
เดินปกติ
เป็นทางลัดมันเป็นทางลัด
อ้อม เออ
ทางที่ใกล้ที่สุดไง
อันนี้คือทางที่ใกล้ที่สุดนะ ฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เห็นทางไกลนะ สมน้ำหน้าทุกคนด้วยด้วยนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่
<laughs> ใครจะหาวิธีผ่านดันทางอื่น
ขอขอโทษค่ะที่ดวงดี
เออ
ตัวไป
ซวยไปนะคะ อ่ะอันนี้ก็
ไปเร็ว
เอาแล้วเหรอ
กระโดดลงนะคะ
โดด
ใช่ โอ้ตีนแตก
โอ้ย
ก็กระโดดลงตามช่องนี้นะคะ ถ้าเกิดเหยียบก็จะเสียเลือดนิดๆหน่อยๆ เจ็บๆคันๆเหมือนมดกัด
ไม่นานหน่อยนะ
ไม่หน่อยแล้วนะ
เอาไม่ไม่หน่อยหรอ
ยิ่งนานยิ่งเจ็บไง
อ๋อ ยิ่งนานยิ่งเจ็บ ยิ่งอยู่นานยิ่งเจ็บ
ความรัก
อ่า ความรักก็เช่นกัน
เดี๋ยวมันโยงเข้าเรื่องความรักได้ไง
<laughs>
간이 경매가 시작되었 습니다.
ถ้าไปถึงก่อนเวลาก็จะได้ achievement นะคะ
ใช่ แต่แพทไม่ค่อยทันนะคะ เพราะว่าเพื่อนแม่งวิ่งไว cutscene นี่ไม่ค่อยอยากให้ดูเลยอะกดข้ามแล้วกันวันนี้ขี้เกียจให้ดูนะคะ
경 매에 입찰했습니다. 어 트랙션 퀘스트
วันนี้ขี้เกียจให้ดู
วันนี้ขี้เกียจให้ดูอะ
가 시작되 었습니다.
อ่ะ ไปเลยดีกว่า บอสตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นบอสจอมขุดทะลวงนะคะ mechanic ของบอสตัวนี้คืออะไรคะพี่เจมส์
มันจะมี
물품을 낙찰받 았습니 다.
การที่เราต้องระวังอยู่สามอย่างแล้วกัน
경매 가 모두 종료 되었습 니다.
เอาเป็นสามอย่างใหญ่ๆ
อ่า
คือมันจะมีการปากงจักรแบบว่าที่เป็นล็อกตัว
เออ
กับปากงจักรที่เป็นที่เราต้องไปกดบล็อกมัน แล้วก็การขัดขัดบอส
อืม
ขัดบอสในที่นี้คือการใช้ skill ที่เออเขาเรียกว่า ซี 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 ให้ตรงสี เช่น ถ้าเป็นน็อกดาวน์จะเป็นสีเขียวใช่ไหม
อืม
stun จะเป็นสีฟ้า แล้วก็ล้มจะเป็นสีแดง ต้องทำให้ตรงสีที่บอสมันขึ้นมา ไม่งั้นบอสจะเป็นอมตะ
ใช่ ถ้าเราตีผิดสีหรือขัดผิด skill เนี่ย ก็ทำให้บอสเป็นอมตะอยู่ สักแป๊บ
อีอ
ใช่แล้ว
หนึ่งก็
ตายห่า
วีอตายหาได้นะคะ
แล้วเราก็ตายห่าเดินใหม่
ใช่
ใช่
แล้วก็มีแบบว่าเล็กๆน้อยๆ เช่นแบบว่าตอนตอนบอสเข้าไปแบบว่าตรงผนังใช่ไหม
อืม
มันก็จะเริ่มโยนกงจักรแล้วหลังจากโยนกงจักรมันจะมีโยนระเบิดด้วย ซึ่งอันนี้แรงมากต้องหลบ
ใช่ ซึ่งหมอกันไม่ได้นะคะ ลองแล้ว
ไป
ไปบวกเลยดีกว่าเพื่อนๆ ไม่ต้องนับใส่บอสหรอก เข้าไป ตัวที่เปิดควรเป็นตัวที่ยกได้หรือ skill ได้นะคะ
จบแล้ว
โคตรเขินเลย
พูดไปงั้นแหละ พูดไปงั้นแหละเพื่อนๆทำให้ไม่ได้ โคตรเซ็ง
เช็คของไหม
อุตส่าห์เกิดให้อย่างดี
พัดพัด
คัดไม่ได้ด้วยนะ จริงๆต้องยกแล้วก็กด F ให้เพื่อนยกแล้วก็บล็อกฟ้าอะไรเงี้ย ได้อยู่
อุ้ยนี่เข้าเข้า
เข้าผนังแล้ว
อ่ะ
ผนังแล้ว
อันนี้เข้าผนังแล้วนะคะ แล้วก็
ฉากกันได้นะ
ใช่ skill นี้กันได้นะ
มันไปเลยบอก
อันนี้คือป่าใช่หมอก
อันนี้มันจะปาแบบล็อกตัว
ระเบิดอันนี้อันนี้โยนระเบิด
ถูกต้อง
โดนระเบิด
โยนระเบิดแล้วก็วิ่งออกจากวงซะนะ
<laughs> โดนพาวอ่ะ
นู่นไงมันไปโดนแถวนู้นว่ะ ไม่โดนเรา
ทำท่าผมโยนไกลนะ
อุ้ยอะ
พี่ก็จะตีบอสไม่เข้าแล้วให้ถอยมา
เฮ้ย
อ่ะอันนี้เลือดขนาดใหญ่นะคะ
ก็ให้พวกหลินเบดหรือว่าเบดมาร์ในการไปเรื่อย
ใช่หรือว่าให้แพทก็ได้นะ กด skill ยกนี้ขึ้นมาแต่กันได้อันเดียว แต่มันจะช้ากว่า
การไปเรื่อยมันจะไม่มีวันหยุด
ใช่ มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะอันนี้ต้องหลบนะ
เอาละ
อันนี้เจ็บ อันนี้ขัดสี อันนี้ขัดสีนะคะ ก็ถ้าเกิดใครจำสีไม่ได้ก็ดูกลางจอเอาแล้วกันนะ
แล้ว
เพราะว่ามันจะบอก อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าต้อง
นี่สตัน
stun อ่ะ ก็ให้ไป stun ให้เพื่อนๆ stun อันนี้แล้วก็น็อกดาวน์ค่ะ
นี่น็อกดาวน์
น็อกดาวน์
ต่อไปขัดแดง
ต่อไปล้ม
เอ้าใครยกอ่ะเอ้า
ใครยกอ่ะ
พี่กดจับแล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ
งงเลย
คนยก
ว่าจะกดคอมให้เมื่อกี้
เฮ้ยพี่กดพี่กดจับแล้วคุณเอา
มีคนโยนเกม
มีคนโยนเกม
อย่าให้รู้นะว่าใคร
อย่าให้รู้นะเว้ย
เลียปากโชว์ทีนึง
간 이 경매가 시작 되었습니다.
เรียบร้อย
경매 에 입찰했습니다.
เรียบร้อย
มา
상회 입찰이 들어왔습니다.
อ่ะกดผิด
รู้สึกเจ็บนิดหน่อย
กดใหม่ดิ
경매에 입찰했습니다.
เอาหมดอะแพทอะแพทจะไปทำเป็นโก
물품 을 낙찰받 았습니다.
ทำเป็นทอง
다음 경매가 시작됩니다. 경매에 입찰했습니다.
โซชิลของดันนี้นะคะ ให้ใช้สองสี่หกนะ ถ้าชิ้นอื่นก็สะสมเป็นปลดล็อก achievement หรือว่าเอาไปย่อยทิ้งเลยนะคะ สองสี่หกก็ใช้เป็นออฟ ออฟคิ คิป้องคิกันคิแม่น อะไรก็ได้
ใช่ถ้ามีคีย์แมนให้เอาคีย์แมนก่อนนะเพราะว่าบอสแพทใหม่ๆเนี่ยมันจะตีไม่โดนถ้าเราแม่นยำไม่ถึง
ที่เราอ่า นะจ๊ะ นะ ตามนั้น
ไปเลือกสี
อาจารย์นะ
มาห้องนี้นะคะ ก็จะมีปืนสีสีให้เราเลือกนะ ให้เราเลือกสักสีหนึ่ง แพทขอเลือกสีแดงแล้วกัน ฟึบ พอเราเลือกปืนมานะคะ แล้วก็ให้เรามาหมุน
문파원이 접속했
คันโยกตรงนี้ แล้วก็ดูให้มันตรงกับสีนะ ถ้าเราไล่ตรงสีเนี่ย มันก็จะมีบอสเกิดมาแล้วให้ใช้ปืนยิง แต่ถ้าเกิดไม่ตรงสีเนี้ย ก็แนะนำว่าให้หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสีที่ตรงดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเรายิงไปเนี่ย มันก็จะไม่ตายในทีเดียว แล้วก็ต้องฆ่าไปเรื่อยๆนะคะ
มันเสียเวลานะ
ใช่ มันเสียเวลา ก็ยังยังคงไม่ได้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราหมุนไปเรื่อยๆ แดง เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวมา
เฮ้ย
สิบปีผ่านไป
ใจเย็นพี่เจมส์กรรมกร
รอจนแก่แล้วเนี่ย
รอเดี๋ยว
พอจนหงอนขึ้นมาพี่
อ่ะ สีแดงแล้วนะคะ ถ้าเกิดบอสสีแดงได้ตรงสีกับที่ปืนมา ก็ยิงทีเดียวตายเลยนะ ทั้งทั้งที่เลือด
ประตูก็จะเปิด
ทั้งที่เลือดมันสองล้านแปดใช่ไหม ปั๊ม ประตูจะเปิดหนึ่งที่แต่ประ
อ่าผิด
แต่ถ้าเป็นประตูบานนี้แนะนำว่า
ไม่เอาประตูนี้
ใช่แต่เราประตูบานนี้เราจะไม่ไปนะ
ให้ไปอีกบานหนึ่ง
เพราะว่ามัน มันอ้อมไกลนะ
ไกล
경매에 입찰
ใช่
ฉะนั้นแล้วเราก็จะเลือกปืนใหม่อีกอันนึง
했습니 다.
อ่ะ ให้เพื่อนๆเลือกเลย เอาสีอะไรเพื่อน
สีเขียวไง
อ่ะ หยิบมา หยิบมา อ่ะ เพื่อนหยิบสีมา แล้วก็หมุน ให้ได้ประตูนี้นะ ประตูนู้นไม่ไปนะ มันไกล
กุญแจหมด
물 품을 낙찰받았습니다.
บาลาคัน
상회 입 찰이 들어 왔습 니 다.
다 음 경 매가 시 작됩 니다.
เหมือนเดิม ถึงจะดูเสียเวลาไปสักหน่อย แต่ว่าก็ก็คุ้มค่ากับการไม่ต้องตีมอนนะคะ ตีมอนนี่ก็เหนื่อยพอๆกับหมุนนี่เนี่ยแหละ
다른 파티원 이 낙 찰받 았습니다.
มีค่าเท่ากัน
경매 가 모두 종료되었습니다.
เนี่ยพับจอไปชิลได้
ใช่ อันนี้รอให้เพื่อนแบบ
ตอนนี้ก็นั่งกินแบบแซนด์วิชชิวๆอยู่
เปิดได้อะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็พับจอไปเล่น Facebook ได้นะคะตอนนี้ เขียวปะเนี่ย
เอ้ย
ไม่มันออกแต่ขาววะ
What the fuck
บอกเขียวออกง่ายวะ
เออ ใครบอกเขียวง่าย มันมันแล้วแต่วันหรือเปล่า อาจวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของมันก็ได้ อ้าวแดงวะ
ไม่ไม่
โอ้โห
แต่วันนี้จะไม่ใช่วันของเรา
แม่งละ
เออ วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเราแล้วล่ะ หมุนไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยว
รอได้ รอได้เพื่อนๆรอได้ ท่านผู้ชมก็รอได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวกูหมุนได้เอ้ยเดี๋ยวกูหมุนให้
รอกับรอกับแพทเนี่ยแหละ ก็รอกันหมดเนี่ยแหละ เพราะว่าวันนี้มันต้องสีขาวอ่ะ
เฮ้ยกูกดหรือมึงกดวะ
เขียวแล้วป่ะ โอ้
โอ้
เฮ้ยกูจะกดออกไป
อ่ะอ่ะมึงกดมึงกดนะ
กดดิ
วันนี้น้องน้ำเขามาเว้ย ให้เขาดิ วันของเขาหรือเปล่า เอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เว้ย วันของเขาอ่ะ
นี่มันวันของเขาอ่ะ
วันนี้วันของเขาอ่ะ
ต้องบอกแล้วเฮ้ยเอาของมาเฮ้ยเอาของมาให้หมด
ยิงยิง <laughs> ไปแล้วก็ไปประตูนี้นะคะ ก็ปล่อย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 แล้วก็วิ่งเหมือนเดิมค่ะ ใครวิ่งถึงคนแรกก็จะชนะนะคะ
แค่เกือบ
เฮ้ยเหี้ยหัวตีแตกเกือบเกือบ ตรงนี้ถ้าไม่กด spacebar ก็เสี่ยง
นี่อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ
ใช่ ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ แบบนาโอ
파티 원이 사망 했습니 다.
เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆดูนะคะว่าการตายเป็นยังไง
อันนี้สาธิตไงสาธิต
อ๋อ อืมฮึม
ทำเสมือนจริงโอ้ยพื้นร้อน
พื้นร้อน
โอ๊ย
ฟึบ ก็ถ้าเกิดลงไปไวเนี่ย ไอ้ตรงเขาวงกตกล่องสมบัติเนี่ยมันก็จะมีนะ
간이 경매가 시작되었습니다.
แต่มันก็ไม่ได้แจกอะไรดีขนาดนั้นนะคะ
ไปเสเลยขึ้นไปโยกกันโยก
แค่เอาแค่ achievement นั้น
ใช่แล้ว
경매에 입찰했습니다.
เซียงมี
แค่ทำให้เราตื่นเต้นแค่นั้นเอง
อิปชาริสมิดะ
เอ้ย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 ไปแล้วกูลงไปแล้ว
มา พอมาถึงห้องนี้นะคะ ก็จะมีบอสสองตัวด้วยกันนะ บอสจะชื่อว่ามือเพลิงกับมือเผา ให้เราฆ่ามือเพลิงก่อนนะคะ เพราะว่ามือเพลิงเนี่ย skill ของเขาจะเป็น
물품 을 낙 찰받았 습니다.
เอ โอ อีซึ่งมันจะทำให้เราตาย
경매 가 모 두 종 료되었습니다.
ก่อน จริงๆสองตัวนี้ไม่ได้โหดมากเท่า ไม่ได้โหดมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า
ถ้ามันยิงแรง
ใช่ แต่มันยิงแรงมาก เราก็ ต้องฆ่ามัน เดี๋ยวเรา อ้าขอโทษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็น
โทษ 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 โทษ
นี่เห็นหนูเหรอ
พี่เห็นหนูด้วยเหรอคะ
พี่เห็นหนูเหรอคะ
ฆ่าก่อน ฆ่าก่อน ให้ตัว ซี ซี นะคะ เนี่ย เห็นว่ามันเป็น เอ โอ อี ตรงพื้นใหญ่ๆอะไรเงี้ย มัน มันจะโดนกว้างไปหน่อย ก็ ก็ไม่ดีนะ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า โอเค เรียบร้อย สุดยอด
간이 경 매가 시 작되었습 니다.
ไปวิ่งอ้อม
วิ่งอ้อมนะคะ ได้ประตูที่วิ่งอ้อมก็วิ่งไป
경매 에 입 찰했습니 다.
เราลัดมาตอนแรกแล้วไง
หวงหมดแล้ว
เออ ดวงหมดละ ดวงของวันนี้
ต้องไปทำบุญใหม่แล้วเนี่ย
ก็ถ้าขี้เกียจนะคะ แอดที่มีเนตตี้ก็จะปัก ปักดอกให้เรานะคะ แต่ว่า
แอดไปนู่นแล้ว
แอด แอดไปนู่นละ
물품을 낙찰받 았습니다.
ไม่ปัก
ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทะเลอะทะล่าวิ่งเข้าไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นศพนะคะ
경매 가 모 두 종료되 었습니다.
อ่ะให้คนอื่นไปก่อน คือคือมีบทเรียนแล้วไง คือเคยลองแล้ว ก็ให้หลบเลเซอร์เอานะคะ จะมีเลเซอร์สีฟ้ากับสีแดง สีฟ้าเนี่ยแม่งไวมากนะ สีแดงมันจะช้าๆหน่อย
โอ้ย
ให้ตีเครื่องขุดนะ
โอ้ยโอ้ย มีคนมีคนตาตาย
มีคนจะตาย วิ่งอ้อมอย่างนี้ตีประมาณสามตัวป่ะถ้าแพทจำไม่ผิด ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เหมือนบอสแบอีโด แนะนำให้ตีสีแดงก่อน เหตุผลไม่มีนะคะ ตีไปเหอะไอสัตว์
ความชอบส่วนตัว
เอ่อ ความชอบส่วนตัว ตีได้ ตีได้ มันก็ต้องตีทุกตัวอยู่แล้วอะค่ะ
ตีสีแดงค่ะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะไม่ตาย
<laughs> มีความเชื่อว่าจะไม่ตาย ใช่เหรอวะ
간이 경매가 시작되었습니다. 경매에 입 찰했습 니다.
ทางเข้าดัน เปิดออกแล้ว เพลงนี้อย่างมัน ตอนแรกปิดไว้ตั้งนาน พอเปิดแล้วรู้สึกว่า อ๋อ โอเค มันก็ยังทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นบ้างนะ
ใครจะเป็นผู้
สปีดบูท
물 품을 낙찰받았습니
เสียสละ
ปีด
다.
สปีดบูท
ปุด
경매 가 모 두
จิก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 
จริง
종료 되었
จิกวิ่งจิกเหมือนไก่
จริงจริง
습니다.
เลยตอนนี้
จิกเป็นไก่เลยนะ
เฮ้ยโอ๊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 ย
คือกลัวแสงสีสีฟ้ามากอะ มันไวมากอะ ยาฮู ตัวนี้นะคะ ก็จะมีโดนมูฮันกับยกชิมโบนะคะ ก็ถ้าเกิดตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งจะเป็นอมตะสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ไม่ต้องทะเลอะทะล่าไปตีมันนะ ให้อีกตัวตายก่อน แล้วพอมันลองลองมาใช้ skill ก็จะเสียเวลาสักหน่อยอะค่ะ แต่ว่าก็ก็นั่นแหละ ก็ต้องรออะ
ไม่นานเกินรอครับ
ใช่ อันนี้มันยังอมตะอยู่นะคะ ต้องรอมันใช้ skill อื่นนะ
ประมาณยี่สิบวิมั้งเข้าใจไม่ผิด
อ่ะ มันก็จะกวักมือเรียกเรานะคะ แล้วก็เดินหลบไปก่อนค่ะ อย่าไปตีเลยเสียเวลาเปลือง เปลืองการคลิกเมาส์ด้วยค่ะ เผื่อเมาส์แบบคลิกได้แค่จำกัดครั้งนะ เดี๋ยวมันจะพังไว เช่นแบบนั้นนะ อันนั้นว่างนะคนว่างอยากลอง
เนี่ยหายอมตะแล้ว
skill นะ อ่ะ อันนี้น่าจะหายแล้วล่ะ
หายอมตะแล้ว
อ่ะ หาย เพราะว่ามันจะใช้การผ่านโซเรานะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ทันได้กิน
간이 경매가 시작되었습 니다.
ว่าแล
ไม่นู่น
경매 에 입찰했습니다.
้ว
มาแล้ว
วนวน ไกล
ว่าแล
วน
ที่สุด
้ว
วนอีกแล้ว
นี่ไกลที่สุดนั่นที่จะวิ่งได้เลยนะ
ใช่
ไป
มันจะได้นานๆไงคุ้มๆ
วิ่งไป
อ๋อ คุ้มๆนะ
คลิปหนึ่งจะได้นานๆเนี่ย
อ๋อ
ปีดบูท
ขอบคุณนะ
ซอยดูซอยเป็นไก่
물품 을 낙찰받았습니 다.
ซอยเป็นไก่
다음 경매가 시작됩니다. 입찰했습니다.
ไป
ยอมเป็นข้าวมันไก่
ยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ เก่าจังวะเพลง
เป็นของหมอปฏิภาณปฏิวีการ
เออ
ตอนไม่ใช่นะเจมส์เรืองศักดิ์ไอ้บ้า
อ๊ะ โอ้เย็นเย็น เย็นเย็น โอ้ร้อนร้อน
물품을 낙찰받았습니다. 경매 가 모두 종료되었습니다.
ปึ๊บอ่ะ เราก็จะเจอหุ่นยนต์ สิบทวีการโกบิ
เฮ้ย นี่มันอะไรวะ
ปืนกล
บูม
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
น้ำไม่เคยเห็นว่ะ
นี่เป็นปืนกล
แขนกล คนเล่นธาตุ
คนแปรธาตุ
เจอคนแปรธาตุด้วยว่ะ แต่มันตายก่อนนะ
เฮ้ยโอ้อุตส่าห์ถือแกโหล
mechanic ของตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอ
อาวุธใหม่เหรอ
เพื่อนๆต้องทำเพื่อนๆต้องทำยังไงอะ
เฮ้ยอาวุธ มันต้องเอาคอนนี่ได้อะไปถือปืนกล
อ๋อที่ขึ้นมาใช่ไหม
ได้
อ๋อมันทุบตัวตุ่นโอเคตามนั้นนะคะ
โอ้
แต่อันเนี้ย
อดเล่นเลย
เฮ้ยนั่นมัน
อันนี้วิ่งไกลมากเลยอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันน่าถือค้อนมาด้วยเลย
물품 을 낙찰 받았습니다. 다음 경매 가 시작됩 니다.
อันนี้จะบินไกลหน่อยนะคะทางทางเนี้ยมันจะแย่แย่แย่หน่อย
경 매에 입 찰했습니 다.
มันต้องวิ่งแบบบินบินตรงข้ามฝั่งกันเลย
ไม่พ้นด้วยอะ
มันไม่ได้แบบ ติดขนาดนั้น ดูดิข้ามฝั่งไปนู่น ตอนแรกก็มีคนบอกแพทให้ลงช่องเล็กๆไปเว้ยแพทก็พยายามลงช่องเล็กๆไปนะแต่แบบอันนั้นมันช่องแบบ
물품 을 낙찰 받았습 니다. 경매가 모두 종료되 었습 니다.
ช่องไฟช็อตอะ
เครียดอะ
พอเพื่อนบอกเพื่อนบอกให้ห้องให้ช่องเล็กเราก็ช่องเล็กแบบ
มันโดนหลอก
โอ๊ยจะตายวะ
เขาช่องเล็กๆ
เฮ้ยแพทว่าแพทตายว่ะทุกคน
มันจะมีช่องช่องอยู่เขาบอกงี้
เขาบอกว่าช่องเล็กๆไง หาช่องสิหาช่อง
เออก็แบบเออแล้วก็ช่องเล็กแบบเล็กสุดใจแหละเพื่อนเข้าใจปะ เพื่อนใครก็ได้ไปถึงทีกูจะตายแล้วเนี่ยมึงดูดิ ตีนกูจะแตก
จะถึงแล้ว
ไปเดี๋ยวพี่ปั๊บให้
ตาย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตีกล่องก่อนนะ
โอเค ตีกล่องกันนะด้วยนะ
อืมคัดโยกไม่ดึงอ่ะ ปล่อยไปงั้นน่ะ
ชิบหายแล้วตีนแตกแล้วกูเนี่ย
ตายแล้วนะ
เออ
간이 경매가 시작되었습니다.
เออ เหลือทำไม
เอ๊
เกือบตาย
경매에 입찰
อ่ะ อันนี้ก็ถึงบอสแล้วนะ ขออนุญาตข้าม cutscene นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันช้าช้าเหลือเกินนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวขาดตอน เพราะว่าคงไม่อยากดู cutscene cutscene ก็น่าจะได้เห็นกันทุกรอบที่ลงอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้พัดขอชาร์จชาร์จเลือดก่อนแป๊บนึงนะ
물품을 낙찰받았습니다.
ก็
경매가 모두 종료되 었습니다.
เครื่องขุดหนึ่งศูนย์เอ๊ะ เครื่องขุดศูนย์เก้านะคะ ก็เป็นบอสตัวสุดท้ายของดันนี้นะ แต่ว่ามันจะมีสองร่าง อันนี้คือร่างแรก ร่างแรกเนี่ยมันก็จะยังไม่ไม่เก่ง
ไม่มี mechanic อะไร
ใช่ ไม่ต้องมี mechanic อะไร ตีๆไปเดี๋ยวก็ตายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตัวที่สองเนี่ยแพทจะอธิบาย เอาเป็นว่าเราฆ่าตัวแรกกันก่อนปะ ยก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 
อย่าแย่งกันค่ะ
อ้าวพื้นลื่นวะ มีคนพื้นลื่นวะ
ไปสกไก่
<laughs> ก็แค่หลบเลเซอร์ที่มันยิงมาเมื่อกี้นะ และทีเนี้ยมันก็จะพัฒนาร่างเป็นตัวที่สอง
พัฒนาละ
นะคะ ใช่ มันมัน
พัฒนาร่าง
มันแปลงร่าง ใช่ มันเป็นแบบตื้อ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 ตึงตึง
พัฒนา
นึกว่าดิจิมอน
โอ้โหดิจิมอนเลยอะ
มายืนตรงนี้นะครับมันแหงนหน้ามอง
อากุมอนเปลี่ยนร่าง
ดูดูมันแหงนหน้ามองดูตัวพี่แหงนหน้า
ไหนวะ ไหน ไม่เห็นนี่
อ้าวก้มหน้าละ
ไม่เห็นแงนเลย
ก้มละ หัวไก่หัวไก่มีสี่ตา
อากุมอนเปลี่ยนร่างเป็นอะไรวะ เกรมอนใช่ถูกต้อง
เกรมอน
เกรมอนแล้วอะไรต่อ
ออกอาวุธออกอาวุธเป็นวอล
ที่
ก็เป็น
เกรมอน
พัฒนามาเป็นชุด
บูมอน
แล้วเป็นไรต่อ
เมทัลเกรมอน
เป็นเลดมอน
แล้วเป็นไรต่อ
เป็นพิงมอน
ก็ ก็เป็นอะไรวะ
ทุย
ดุกมอนมั้ง
มันมีพิงมอนด้วยเหรอวะ
เอาแม่งทุกสีอะ
ไม่น่าใช่ จริงๆตรงเนี้ยถ้าเกิดแบบเพื่อนๆขี้เกียจรอเพื่อนๆก็ดู cutscene ไปก็ได้นะคะ เวลามัน fix มาเท่าๆกันนะ พอเราดู cutscene เสร็จเนี่ย อีกตัวก็จะเกิด
어트랙 션 퀘스트 가 시 작되었 습니 다.
เอาแพทเริ่มใส่เพนกวินใช่ไหม
ที่สองนี่มีอะไรอธิบายครับ
อ่ะ ตัวที่สองนะคะ ชื่อ ที อี หนึ่งหนึ่งสามแปด นะ มันพัฒนาจากเครื่องขุดศูนย์เก้ามานะคะ ตัวมันก็ทำอะไรได้วะ ลืม
เจม ขอคำ
<laughs> มัน
<laughs>
อธิบายครับ
มันมันจะมี skill ที่ต้องหลบแบบว่า คือกระทืบพื้นสามที แล้วก็ missile ที่จะล็อกเป้าคนที่ยิงไกลเช่น summoner นะ
ครับ
แล้วก็ missile เวลามันยิงอ่ะ เราจะต้องตีลูก missile ที่มันปักพื้นด้วย ไม่ไม่งั้นมันจะขุดพื้นเราจนพื้นพังแล้วเราก็วีออตายห่านะ
นะจ๊ะก็ต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กสูง
ใช่
เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
แล้ว แล้วเวลาที่บอสใช้ skill หมู่เนี่ยมันจะมีลูกน้องออกมาประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะให้เราฆ่าลูกน้องด้วยซึ่งถ้าเราไม่ฆ่าลูกน้องเนี่ย บอสมันจะเก็บพลังงานจากลูกน้องไป up ขั้นมันถ้าขั้นห้าเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะวีออตายห่าเหมือนกัน
วีออตายห่าเช่นเดียวกัน
อ่าแล้วมันมีอีก
ใช่ให้ระวังจุดนี้ด้วย
มันมีทางเลือกหนึ่งถ้าเราไม่ฆ่าลูกน้องเนี่ยเราปล่อยให้บอส
ก็ปล่อยให้บอสใช้ skill เอ โอ อี ไป
ใช่ปล่อยบอสมันกระทืบไปแล้วลูกน้องมันจะตายเอง
เอาบอสมันจะฆ่าลูกน้องเอง ใช่ครับ
ตาย
เอาง่ายๆก็คือเห็นอะไรก็ตีไปเถอะ
ไปลุย
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย ทีมคำยาบไอ้สัส
<laughs> อ่ะ มีใครบวก
ไป
เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ อธิบายเป็นทฤษฎีอาจจะงง เดี๋ยวปฏิบัติให้ดูแล้วกันนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ส่วนใหญ่คน
ไม่ตาย
คนที่โดน missile ก็จะเป็นตัวที่ตีไกล เช่นแพท ฉะนั้นแล้วก็วิ่งไกลๆนะ อย่าพยายามให้มันอยู่ที่เดิมนะ แล้ว missile ที่หล่นลงมาเนี้ยก็ต้องตีทิ้งด้วยนะคะเพราะถ้าไม่ได้ตีทิ้งเนี่ย
เฮ้ยตายไม่ตาย
มันจะระเบิด มันจะเจาะ มันเป็นเครื่องเจาะนะคะ
ใช่
แล้วก็อันเนี้ยให้
เนี่ย
ยกมายกมา
ยกบอส
ยกมายกมายกมา
ให้ยกบอสไปกินแสงของ missile ที่โผล่ออกมานะคะ ไอ้วงวงนี้ก็อย่าไปกลัวมันมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนเรายกอยู่นะ
ล็อกคู่
ใครอ่ะ
เอเบ
ไปเนาะ
อันนี้ อันนี้มาทำอะไรกระทืบพื้นเหรอเปล่านี่
เหมือนเดิม ยิงอันนี้ไม่ตาย
น้องลูกน้องฝากฆ่าลูกน้องด้วย
อ่ะ อ๋อ อันนี้แพทไม่ได้โดนนี่หว่าแพทก็ว่า อ่ะ อันนี้ตี ตีเครื่องเจาะนะคะ เดี๋ยวพื้นแตกนะ
ได้ยกได้น้องตายหมด
อ่ะ ยกมา ยกมานี่ ยกมาแสง
เหตุผลที่ต้องให้เอาบอลเข้าไปในแสงนะถ้าเราไม่ให้มันกินแสงบ่อยๆมันจะเป็นสถานะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือพื้นสามที
ถึงอมตะ
อันนี้พื้น ให้เพื่อนเอามาตาให้ก็ได้นะคะ อันนี้
หรือจะ คิว อี เอส หลบก็ได้นะ
ใช่ คิว อี เอส เอส หลบได้หมด
ที่เป็น skill ต้านทานสามารถหลบได้หมดเลย
อันนี้ลูกน้องเกิดนะคะ ก็มาตี ทีหนึ่งศูนย์แปดที่ชาร์จอยู่นะคะ
เข้าลูกน้องด้วยเอาเข้ามาแล้ว
ยกบอส
เอายกมา
ผู้นำเข้าตะวัน
อุ้ย ขอออกหน่อย
อุ้ยแรงโคตร
ถล่มปัตตภีว่ะ
เนี่ยถูกพื้นสามที
ต้านทานก็ได้
What the fuck
แต่จะตายเหมือนกัน โอ้แพนโดนแพนโดน อ้าว มีคนตาย
ปังปังปังใครตาย
มีคนตาย
ไอแพทแพท
อะไรวะ
มึงอะ
กูรู้ กูไม่ใช่มึง ตุม
มีทรายมีทรายตีมีทรายหน่อย
ไอ้เหี้ยเยอะมาก
ตีครับ ตีครับ ตีอยู่ครับ
มีทรายไม่มีคนตีเลย
ตีอยู่ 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 ขั้นสามแล้วเพื่อน
น่าโดดไปขั้นสามเลยค่ะ
มีใครตีลูกน้อง <laughs>
ขั้นสามแล้วเพื่อน มันจะถึงขั้นห้าแล้ว แต่มันก็จะตายนะ ก็น่าจะตายแล้วล่ะ
ปั๊ม damage ให้แล้ว
อ่าโอเค น่าจะ น่าจะรอดกันนะคะ อ่ะ ก็ตามนั้นบอส ไม่มีอะไร จากนั้นแล้วพอตัวนี้ตายก็จะไบอีโดก็จะกระโดดออกมาจากเครื่องนี้นะคะ ไบอีโดก็ไม่มีอะไรนะ
สิบรอบแล้วตัวเนี้ย
แค่ตีให้มันตายก็พอแล้ว เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอตีให้ดู ดูว่ามันกระจอกขนาดไหนนะ มันโหดแค่ตัวขั้นสองเนี่ยแหละ นะจ๊ะ
อ่ามีคน level up ด้วย
ใคร level up วะ
เป็นผักชี
อิจฉาเว้ย
เขาเอง
เป็นผักชี
ตายแล้วยังจะ level up อีก
เอา
<laughs>
อ่ะ
ไอแฮมวะ อ่าเนี่ยไบอีโดมานะคะ ก็ทำการจัดการไบอีโดแล้ว ไม่ไม่เก่ง ไม่โหด ไม่มี mechanic อะไรทั้งนั้น เพราะตัวบาง บางกรอบมาก เลือดสองแสนแปดเองนะ ดังนั้นก็จบดันไปที่เรียบร้อยนะคะก็แบ่งคงแบ่งของกันตามอัธยาศัยนะ
다음 경매가 시작되 었습 니다. 경매에 입 찰했습니다.
จ้าเพราะคนดวงดี
เห็นของ drop แล้วสะเทือนใจ
เออของ drop ของ
คนดวงด
drop
ี
แย่มากนะ รอบนี้ก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์ให้แพทได้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ หรือว่าใครอยากดูดันอะไรหรืออะไรอย่างงี้
물품을 낙찰 받았습 니다. 다 음 경 매가 시 작됩니다.
ก็เมนได้เหมือนกัน นะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แพทด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกิวด้วยนะจ๊ะอยู่เซิร์ฟ
ไอ้พาวไม่กดไปหรอ
อยู่เซิร์ฟจินซอยอน
경매 에 입찰했습니 다.
นะคะชื่อกิวชานีพี่ต้องเทพ
회 입찰이 들어 왔습니다.
ก็เอาไปดิ
สีฟ้า
นะคะ
เอาไปทำหิน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เข้าสู่กิวนะ
경 매를 약 탈 습 니
ถ้ายังว่างว่างปะว่างแหละ
ว่างว่างว่างเยอะเลยใครอยากเข้าเข้าได้นะ
다. 경 매에 입 찰 시작 됩니다.
ใช่
ต้อนรับเข้าสู่คิวเว้ยครับ
อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คิวบัตรลัดค่ะ
ของแพทของแพท <laughs> ของแพทสีฟ้านะคะ
สี
บัลลัดอยู่สีฟ้าด้วย
คิวคิวเว้ยสีแดงครับ
อ้วยสีแดงนะคะ ก็เป็นเพื่อนๆกันแม่งเอ้ยกูต้องโปรโมทให้พวกมึงด้วยป่ะเนี่ยฮะ
물 품을 낙찰 받았습니다. 경매 가 모두 종료 되었습니다.
เฮ้อ ไป
คิวเว้ยรับคนรวยครับ
รับคนรวย รับคนที่ใส่รวยฮะ
บัตรลัดรับคนเสียสติครับ
ใช่
<laughs> เช่นมึงกันละนะ ปะ ล่ำลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ